โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กลับมาใน mod ผสมพืช EP สามนะครับ โอเค ไม่รีรอเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าเราได้ ตามต่อไปเราก็เราสามารถใช้ไอ้เจ้าตัว chomper ได้นะครับ ฮะ ซอมบี้อะไรวะน่ะ ซอมบี้กลายพันธุ์ แล้วก็มี chomper มาให้เราเล่น โอเค โอเค ก็ด่านนี้ก็ รอไอ้ซอมบี้ตัวนั้นโผล่มา น่าจะเล่นไปเรื่อยๆแหละ ขอตัดเลยนะครับ เออว่ะ เราคิดก่อนดีกว่า เอาอะไรมาเป็นปกดีวะ เฮ้ย เวฟขึ้นเวฟแรกมาแล้ว ไอ้ธงแรกมาแล้วเออ อู้นั่นไง นั่นไง มันจะถึกสักแค่ไหนกันเชียววะ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงเดี๋ยวต้อง ใช้ระเบิด เอิมเอาไอ้ตัวนี้มาเป็นปกดีกว่าว่ะ โอเค โอเค ได้ปกละ เฮ้ย ทุกคนดูดิ ซอมบี้มาใกล้ปุ๊บแม่ง มันมาไอ้ chomper กับไอ้วอลนัทแม่ง chomper ผสมวอลนัทแม่งกระโดดเข้าไปงาบไปเลยอะ นั่นน่ะ บอกเลยโคตรตึง เป็นได้ทั้งแท้ง แล้วก็ตัวกิน อ้าว ไอตัวนั้นตายเหรอ เอ้ย เข้าใกล้มากเกินไปแล้ว ได้เวลาปิดฉาก บูม เรียบร้อย มามา เรามาดูไอตัวน้ำแข็งนี่ต่อดีกว่า ดูสิ มันจะไปไหนกัน มันจะรอดไหม มันจะถือกวหัวกระป๋องเหล็กหรือเปล่า เอ๊ะ อยากลองเอาพิวเตอร์ส่งกับ chomper ว่ะ เฮ้ย มัน work ป่าวะ อืม ก็มาทำอะไรได้วะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เฮ้ย อันนั้นคือเวอร์ชั่นที่ใกล้แบบอันนี้ใกล้จะแตกแล้วอะ ถั่วผสมกับไอ้ chomper โดนเวอร์ชันโดนกัดกิน เอ้า อู้เมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์พาวเลย แต่มันเห็นมันปล่อยลูกอะไรสักอย่าง นั่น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  เนื้อซอมบี้เหรอ โอเค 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ จำได้ว่าไอ้วอลนัทไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้น่ะที่ผมวงไว้จำได้ว่ามันมันมีรอยแตกร้าวไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมันหายแล้วอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นมันฮิวอะไรสักอย่างมันมีรูปฮิวตรงไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่ผมวงไว้อะ เห็นมันมีรูปฮิวอะ รูปรักษาเฮ้ยมันฮิวตัวเองได้เหรอ เออกูคิดไปคิดมา ก็กูเอาไอ้ตัวนี้ป่ะเพราะว่าไอ้คลิปที่แล้วปกมันก็เป็นยังมันก็เป็นวอลนัทอยู่แล้วไง เอาตัวนี้เป็นปกดีกว่าวะ ฮะไอ้ตัวนี้มายังไงวะ อย่าบอกนะว่า ไอ้ตัวไอ้ตัวลักกี้ ขอเรียกว่าขอเรียกไอ้ซอมบี้ตัวใหม่ว่าไอ้ตัวซอมบี้หัวลักกี้กัน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมจากสีทองมันกลายเป็นสีเงินวะเอ้าแล้วกลายเป็นซอมบี้หัวกลวย กลวยนะกลวยเออกลวย ฮะ โอเค ถือขอนับว่าเป็นซอมบี้ถึกที่สุดในตอนนี้แล้วกัน อะไรอะของขวัญ เฮ้ย ซอมบี้ตัวใหม่ ไอ้ทรยศเอ้ย ไอ้กล่องของขวัญนี่มันได้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ ลองเอาไปใช้ดู ฮู้ฮู้ โหโหเหลือเหลือช่องเดียว มา อืม เดี๋ยวรอดู มันคืออะไรวะวางดิ ฮะ คืออะไร คืออะไรวะ ไม่รู้อะ เอ้า อ๋อกล่องของขวัญ เอาให้เอาไปวางที่ใส่ตัวพืชใช่ปะ แล้วมันก็จะผสมกันได้ โอเคโอเคเข้าใจละเอ้ยเหมือนนึกอะไรขึ้นได้เราเราจะมาลองสุ่มนะเออมาซอมบี้เรามาเปิดกล่องสุ่ม เฮ้ย เอามาทำไมวะ เออปล่อยปล่อยไว้งี้แหละ เรียบร้อย โดนกินไปแล้วไม่นะ ที่โดนไอ้ตอไฟ ไอ้ต้นไฟเรียกขอเรียกว่าต้นไฟแล้วกันต้นไฟโดนกินไปแล้ว ซอมบี้ ถามจริงเหอะ มึงกินแล้วมึงรู้สึกร้อนบ้างหรือเลยหรือไงวะ ฮะ มาซอมบี้เรามาเปิดกล่องกล่องสุ่มกันมากล่องสุ่ม อะไรวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ได้โบเวอร์ใช่ปะ เออได้โบเวอร์ เฮ้ยเขาไกลมากเกินไปละ ต้องเคลือบฮาคิไปเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง เอาพวกพีชูเตอร์พวกนี้ให้กลายเป็นร่างสองให้หมดเลยดีกว่า โอเค ทีนี้ชีวิตก็จะได้สบายขึ้นละ เออว่ะเพิ่งสังเกต ก็ลากมันนี่สามธงเลยเหรอวะ เออไม่เป็นไร สี่ธงห้าธงเราก็ยังเคยผ่านมาแล้วเลย สามธงสบายสบายเว้ย เฮ้ยนั่นไงซอมบี้ตัวใหม่ทำอะไรได้วะ ก็สามารถมันจะเหมือนไอ้ตัวนั้นเลยป่ะวะเฮ้ย เอ้า เฮ้ยขี้ขี้โกงไอ้ขี้โกง เอ้า อ้าว โอ้โคตรตึงเอา เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อโอเค รู้วิธีแก้ทางมาแล้วมามันมันจะเคยเห็นในคลิปอยู่นะเขาเอาไอ้วอลนัทแดงใช่ปะ เป็นการทำเป็นเหมือนเป็นบั๊กอมตะปะวะ ลองดูลองดูลองดู โอเคเอาละกองฆ่ามันขอตัวดีๆ แม่มึงอะเอาตัวเหี้ยนี่มาให้กูทำไมวะ ฆ่ามันเลยปลาดาวฆ่ามัน เออสวย ค่ายหัวกลวยด้วยค่ายหัวกลวยเอ้าไม่เป็นไรกล่องสุ่มฆ่ามัน เอามาทำไมวะ เรียบร้อยเละเป็นขี้เลยเดี๋ยวรอไอ้ซอมบี้ตัวนั้นมาก่อน เดี๋ยวจะได้ลองโชว์พาวดิมันใช้ได้เปล่า นั่นไงมาแล้วโอเคกล่องสุ่มฆ่ามัน สวยเออกล่องสุ่มเป็นระเบิด น่าเสียดายแต่ก็ยังไม่ได้ลองเลยว่ะ โอเคช่างมันรีบๆจบเวฟเลย เฮ้ยไม่ตายเหรอ ทำไมทำไมแกถึงไม่ตายกัน อืมโอ้โห เกินโดนระเบิดยังไม่ตายอีกเหรอ คือเกิน โอเคกล่องสุ่มฆ่ามันอ้าวไม่ต้องละ โอเคก็ยังเกลือเหมือนเดิมข้าชักเข้าใกล้มากเกินไปแล้วกล่องสุ่มฆ่ามันเออสวย ไอตัวนี้ก็ได้ไอแช่แข็งก็ได้ แต่ตอนเนี้ย เลนล่างกำลังมีปัญหา พูดซะพูดซะเหมือนเกม อาร์ วี เลยมา
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
กินไปชอมเปอร์ แทงไว้หน่อยก็ดี สวยขอบคุณที่แทงให้ทีหลังไม่ต้องอือ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยถือเกิน เอิ่ม ผิดพลาดทางเทคนิคชอปเปอร์กินมันโอ้ยโห ไรวะน่ะ โอเค โอเคเลนล่างเราแหว่งแล้วเพื่อน มีมีทางเลือกกล่องสุ่มฆ่ามัน ขอระเบิดแม่งอ่ะเอามาทำไมตัวต่อไฟ โอเคกูยอมเสียเลนก็ได้มา เลนอันน่าสงสาร ตัวนี้คงฆ่ามันได้เอ้า ต้านไว้ก่อน เลนเราจะไม่เสียเปล่า ต้านไว้ พริก เชอรี่เร็วเชอรี่ โอ้ยช่างแม่งใช้กำแพงก็ได้เออเออ กันไว้ก่อนซอมบี้ใจเย็น ไม่ต้องกินหรอก พืชอะไม่อร่อย ไปกินพวก เอ่อ กินอะไรวะ กินเอ่อช่างมัน บูม โอเคเราต้องกลับมาซ่อมแซมเลนเรา เลนก็กลับมาซ่อมแซง ซ่อมแซงโอ้ย ซ่อมแซม ตรงไอ้ข้างล่างเราก่อน อ่ะ โอเค โอ้ my god เลนทุกเลนแบบเอากล่องสุ่มฆ่ามัน เอามาทำไมวะ เออยิงยิงกลับสะท้อน อืออือโอ้โห เอากล่องสุ่มฆ่ามันกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ชิบหายละ เอา โอ้ยแล้วมันยันไปยิงไอ้ตัวนี้อีกไม่เป็นไร กล่องสุ่มฆ่ามัน เออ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  เออเออแช่แข็งก็ดีกินมันชอมเปอร์เออ Oh my god oh my god oh my god oh my god โอเคเรียนเรา ให้มันแหว่งอย่างนี้ โอ้ยเราต้องการระเบิด ขอระเบิด ดวงอาทิตย์รีบๆผลิตเร็ววอลนัทเรากำลังจะตายเออเอาเฮ้ยไอตัวนี้มันไม่ตายฮู้ฮู้ ฮู้ โอ้โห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  เยอะเกินเยอะเกินไม่ไหว โอ้นี่เพิ่งเวฟที่สองเอง เอากองซุ่มฆ่ามันกองซุ่ม โอ้ฟักทองเยี่ยม เอาต้านไว้ต้านไว้ กืน เอาต้านไว้เร็ว โอ้โห ซอมบี้เยอะเกิน นี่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 ตัวนี้แม่งมาแล้วมาการกินแบบไม่มีวันที่สิ้นสุด เดี๋ยวโชว์ให้ดู อืมเอ้าโอ้โหมันอยู่ใกล้เกินอะไอตัวนี้ก็ได้มา แต่โคตรเกลียดไอตัวซอมบี้หัวลักกี้เลยว่ะ ใช้ระเบิดถึงสี่ลูกอะถึงจะจัดการมันได้ตัวหนึ่งอะ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ my god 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 โอเคโอเคโอเคให้หนังสือพิมพ์มันแตก ปุ๊บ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 นี่ไงการกินแบบไม่มีวันที่สิ้นสุด ดูดูดู โอ้โห เหมือนแผนวอลนัทเรามันไม่ได้เตรียมการมาเพื่อแบบเพื่อซอมบี้พวกลักหัวลักกี้อะไรอย่างนี้เลย เตรียมการไว้เพื่อแค่นี้แหละ โอ้ยซอมบี้หัวลักกี้เอ้ย มันเยอะเหลือเกิน ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเปิดกล่องสุ่ม กล่องจุ่มกล่องสุ่มอะไรอะ เอาชิบหายละเชี่ย สวย เอ้ยทำงี้ไม่ได้นะเว้ยโอ้ยเชี่ยเลนแหว่งแล้วโอ้ย เฉยเลนแหว่ง ไม่เอากูไม่อยากกูอยากผ่าน โอ้โห แม่ง แม่งเอ้ย ชอปเปอร์ฆ่ามันโอ้ ย อ่ะเฮือมันพี่อะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โห เอาระเบิดไปแดกหนึ่งลูกบูม ไอตัวนี้ยังไม่ตาย แกตาลิงฆ่ามัน ถึกเกิน เอิ่มเอิ่มเอ่อ โอ้ยเอาชอมเปอร์ไป แบบซอมบี้เยอะเกิน เราไม่ได้อยากเสีย โอ้ยเชี่ยเลนแต่ละเลนไอสัตว์ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย เหมือนกูมาล้างเลนนะดูดู สะอาดเลย เรียบร้อยไอ้เหี้ยเลนสะอาดเลย โอ้ย ซอมบี้ก็เยอะเกิน เรียบร้อยเลนกูสะอาด มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เฮ้ย เยี่ยม เริ่มต้นชีวิตใหม่ กูจะเละแล้ว โอเค จบก็จบ แพ้แล้วกู ไป เข้าไปในบ้านไป เรียบร้อย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยแม่งยากชิบหายเลย ถามจริงคนอื่นเขาผ่านมาได้ยังไงวะ ขอไปดูวิธีผ่านคนอื่นได้ปะ อ่ะค้างไว้ที่ด่านนี้พอนะครับ เจอกันครับ